กัมพูชาใส่เกียร์หมาอย่างไวค่ะ หลังได้ยินเสียงปฏิบัติการของ F16 ด้านทหารไทยผงะสุดขีดเจอฝูงแมลงวันตอมซากหลังยึดแผ่นดินได้ 90%
អូទៀតហើយទៀតហើយទៀតហើយបងប្អូនកាច់ក្រាបក្រាបចូលក្នុងសិនក្រាបកុំឲ្យរត់ក្រាបក្នុងសាលាក្រាបក្នុងសាលាក្រាបក្នុងសាលាសិនកូនកូនក្រាបសិនកុំឲ្យចេញចេញហើយគាត់វាកំពុងមកកុំឲ្យចេញក្រាបក្រាបរកកន្លែងក្រាបក្នុងសាលាសិនមកគ្នាក្រាបកុំឲ្យចេញកុំឲ្យចេញទៅនោះគាត់វាមកខាងនោះគាត់នៅខាងនោះកុំឲ្យចេញកូនកុំឲ្យចេញបាទបងប្អូនគឺនៅគៀមែនតើគៀជាមួយសាលារៀនហូឥឡូវអត់អីកូននឹងអង្គុយនៅតុកនោះសិនកុំឲ្យចេញចាំម៉ាក់មកណាចាំម៉ាក់មកកូនចាំម៉ាក់មកកុំភ័យកូនកុំភ័យអត់អីពួកពូពូនៅនឹងដែរបើមានអីក្រាបណាបើលឺសូវរាប់ទៀតក្រាបលឺអីកូន OK OK អូក្រាបកូនក្រាបក្រាបក្រាបកូនក្រាបក្រាបកូនក្រាបក្រាបកូនអូបងប្អូនសលេងគ្រាប់អត់ឈប់ទេបងប្អូនយកនៅសាលាឡាយអូន
លោកមកលឿន
បាទចេញបងប្អូនជើងទៅខាងនោះ
ខាងនោះខាងនោះវិញខាងនោះវិញ
กลายเป็นนาทีระทึกของชาวกัมพูชาค่ะเมื่อได้ยินเสียงปฏิบัติการ F16 ดังสนั่นหวั่นไหวผู้สื่อข่าวก็แตกตื่นวิ่งหนีกันกระเจิงไปคนละทิศคนละทางก่อนเข้าสู่ข้อตกลงหยุดยิงเมื่อตอนเที่ยงที่ผ่านมาซึ่งภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะเผยให้เห็นช่วงเวลาโกลาหลขณะผู้สื่อข่าวหลายสำนักของกัมพูชาเร่งหลบภัยและวิ่งออกจากพื้นที่หลังได้ยินเสียงปฏิบัติการทางอากาศจากเครื่องบินขับไล่ F16 ของกองทัพอากาศไทยดังกึกก้องใกล้จุดรายงานข่าวโดยเหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นเมื่อเวลา 7:30 น.ของวันที่ 27 ธันวาคมก่อนที่ข้อตกลงหยุดยิงระหว่างคู่ขัดแย้งจะมีผลบังคับใช้อย่างเป็นทางการขณะที่ก็มีรายงานจากเพจอาเซียนมองไทยว่าถือว่าเราทวงคืนอธิปไตยได้ราวๆ 90% เลยนะครับแม้จะเสียดายที่ยังทวงได้ไม่ครบแต่จากนี้ไปต้องเข้มงวดไม่ละหลวมให้เขมรมาล้ำแดนไทยเพิ่มได้อีกโดยก็เป็นคลิปที่ทางทหารไทยค่ะได้เปิดภาพบรรยากาศคาสิโนตรงช่องอานม้า
พามาชม คาสิโนช่องอานม้าครับ ดูสภาพ ตอนนี้ทหารช่างกำลังเข้าเคลียร์คาสิโนนะครับ ดูบรรยากาศครับหน้าเนิน677นะครับ ส่วนข้างหลังเราจะเป็นเนิน500ครับ ตรงฝั่งนี้จะเป็นตลาดช่องอานม้า นี่คาสิโน สิ้นสภาพโดยรอบ ยอมได้หรือยัง
ขณะที่บรรยากาศล่าสุดที่บริเวณบ้านหนองจานจากที่กองกำลังบุรพาได้ปฏิบัติการทางทหารยึดและควบคุมแนวรบในพื้นที่บ้านหนองจานเป็นที่เรียบร้อยเตรียมสถาปนาที่มั่นตามแนวและดำเนินการยิงด้วยอาวุธสนับสนุนตอบโต้เพื่อควบคุมพื้นที่และรักษาที่มั่นศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 1 โดยกองกำลังบุรพาสามารถยึดและควบคุมพื้นที่ทั้ง 3 แนวรบบ้านคลองแผงอำเภอตาพระยาบ้านหนองหญ้าแก้วอำเภอโคกสูงและบ้านหนองจานอำเภอโคกสูงศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 1 ขอขอบคุณเหล่าทหารที่มุ่งมั่นยืนหยัดต่อสู้กับภัยคุกคามอย่างถึงที่สุดตลอดจนทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องทหารพรานตำรวจตระเวนชายแดนเจ้าหน้าที่ตำรวจฝ่ายปกครองส่วนราชการจังหวัดส่วนราชการในพื้นที่ประชาชนจิตอาสาทุกหมู่เหล่าและประชาชนคนไทยที่ส่งกำลังใจสนับสนุนภารกิจนี้มาโดยตลอด
นี่ดูสภาพแม่ เนี่ยยึดได้แล้วบ้านหนองจานเนี่ย ดูสภาพร้านค้า สภาพ นี่ยึดได้แล้วนะแม่นี่ยึดได้แล้ว
เรียบร้อยครับหนองจานยึดได้แล้วครับ ยึดได้แล้ว ทำได้เป็นไง เรียบร้อยครับหนองจานยึดได้แล้วครับ ไปกันต่อ
อย่างไรก็ตามค่ะจากปฏิบัติการดังกล่าวที่ทางทหารไทยสามารถควบคุมพื้นที่ต่างๆได้กลับพบว่าตามชายแดนเหล่าทหารที่ประจำการอยู่จะไม่ไหวกันแล้วเพราะจากเหล่าทหารเขมรที่กลายเป็นปุ๋ยจำนวนมากแววๆมาว่านับหมื่นนายค่ะกำลังทำร้ายทหารไทยอย่างหนักโดยมีรายงานจากฐานทหารไทยบริเวณแนวหน้ากำลังเผชิญปัญหาเรื่องสุขอนามัยอย่างหนักเนื่องจากมีกลิ่นเหม็นเน่าจากซากทหารกัมพูชาที่กำลังเน่าขึ้นอืดตกค้างอยู่ในพื้นที่ปะทะโชยเข้าฐานตลอดเวลานอกจากนี้ก็ยังมีฝูงแมลงวันนับแสนตัวค่ะเข้ามารบกวนทหารไทยอีกด้วย
ร้านขายของมีเบียร์ซื้อมากินเด้อ เออนั่นล่ะ
แมงวันมาจากไหนครับ
เออหาซื้อแม่มาสิ
มาจากร่างใครหรือเปล่านอนในป่าเนี่ย เยอะเกินนะ ใช่ไหมครับพี่แมน
วันหลายโพด
จะเจาะใครมาหรือเปล่า